สโลแกนเปลี่ยนไปแล้วนะ สงสารคนเสื้อแดงที่มันโดนทักษิณบอกให้ไปประท้วงอะนะเสียชีวิตไปเท่าไหร่ล่ะ เก้าสิบศพหรืออะไรอะสงสารเลยพวกนั้นไม่รู้ว่าถูกหลอกหรือเปล่าเสื้อแดงพวกนั้นอะ ไม่รู้โดนหลอกหรือเปล่า หลอกกันเล่นหรือเปล่า หลอกกันเล่นหรือเปล่าผมว่าเสื้อแดงแม่งก็อาจจะน่าคิดนะเพราะเพื่อนผมก็เป็นเสื้อแดงก็บอกว่าหลอกกันเล่นหรือเปล่านะให้ประท้วงเลยครับ นะเจอศาลากลางที่ไหนไปเจอที่นั่น นะเจอถ้า มีปัญหาเผาเลยผมรับผิดชอบนะใครสั่งนะ ส่วนอีกคนหนึ่งอยู่นั่นน่ะต่างประเทศบอกว่าวันไหนเสียงปืนดัง ผมจะมาเดินถือธงนำพี่น้องสู้กับทหารครับ ปรากฏ ตายไปแล้วเก้าสิบศพ แม่งยังไม่มาถือธงนะครับนะนะนายกบอกไม่ต้องวิตกกังวลครับพรรคร่วม นะเรื่องวันที่สิบสี่สิงหาไม่ต้องห่วงครับ ผมได้ยกมือไหว้คนบางคนในงานศพแม่ผมไปแล้ว นะครับก็คิดว่าแล้วก็คุณทักษิณก็ได้ยกมือไหว้ไปแล้วอุ๊งอิ๊งก็ยกมือไหว้คนนั้นไปแล้ว ก็นะนายกก็คิดว่าในวันศพได้คุยกันแหละเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็ยกมือไหว้ นะครับอุ๊งอิ๊งก็ยกมือไหว้คนนั้นไปแล้วในงานศพเพราะฉะนั้น ผลการตัดสินก็น่าจะเป็นคุณกับนายกหรือเปล่าเพราะว่าวันวันวันอะไรงานวันศพมันไปกันครบหมดอ่ะ อ่านะทุกคนไปกันงานครบก็ยกมือไหว้ทำความเข้าใจกันหมดแล้ว นะก็คิดว่าสิบสี่สิงหา นะนายกบอกไม่ต้องกังวลครับสิบสี่สิงหา นะหลับตาฝันดีจุกรู อย่าลืมนะ นายกก็ต้องบอกว่าอย่าลืมนะเราพรรคเพื่อไทยนะ ไม่ใช่พรรคก้าวไกลถ้าพรรคก้าวไกลอาจจะนอนไม่หลับ นะนี่เราพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทย ตอนหลังๆนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นพรรคเพื่อใครนะครับจากเดิมฝ่ายประชาธิปไตยเดี๋ยวนี้กลายเป็นอนุรักษ์นิยม ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สโลแกนเปลี่ยนไปแล้วนะ สงสารคนเสื้อแดงที่มันโดนทักษิณบอกให้ไปประท้วงอะนะเสียชีวิตไปเท่าไหร่ล่ะ เก้าสิบศพหรืออะไรอะสงสารเลยพวกนั้นไม่รู้ว่าถูกหลอกหรือเปล่าเสื้อแดงพวกนั้นอะ ไม่รู้โดนหลอกหรือเปล่า หลอกกันเล่นหรือเปล่า หลอกกันเล่นหรือเปล่าผมว่าเสื้อแดงแม่งก็อาจจะน่าคิดนะเพราะเพื่อนผมก็เป็นเสื้อแดงก็บอกว่าหลอกกันเล่นหรือเปล่า นะให้ประท้วงเลยครับ นะเจอศาลากลางที่ไหนไปเจอที่นั่น นะเจอถ้า มีปัญหาเผาเลยผมรับผิดชอบนะใครสั่งนะส่วนอีกคนหนึ่งอยู่นั่นน่ะต่างประเทศบอกว่าวันไหนเสียงปืนดัง ผมจะมาเดินถือธงนำพี่น้องสู้กับทหารครับ ปรากฏ ตายไปแล้วเก้าสิบศพ แม่งยังไม่มาถือธงเลย นะก็เลยสงสัยว่าหลอกกันเล่นหรือเปล่าหลอกคนเสื้อแดงหรือเปล่าผมไม่รู้อะ เนี่ยนะเพราะฉะนั้นนายกก็มั่นใจว่าพรุ่งนี้ครับรอด เพราะว่าเราได้ยกมือไหว้ทำความเข้าใจกันในงานศพคุณแม่แล้วหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะกูก็ไม่รู้อะไรยังไงแต่กูก็ไปคิดเอาเองมโนไปอ่ะเพราะกูเป็นคนชอบมโนอ่ะแต่ถ้าว่ากันตามหลักฐานส่วนตัวนะกูว่านายกไม่น่ารอดเพราะอะไรเพราะไปแต่งตั้งคนที่มีปัญหาเรื่องจริยธรรมเพราะอะไรโดนสภาทนายความลบชื่อ การที่สภาทนายความจะลบชื่อทนายต้องเป็นกรณีผิดจริยธรรมร้ายแรง ดังนั้นนายกจะไปแต่งตั้งทนายถุงขนมซึ่งมีปัญหาด้านจริยธรรมร้ายแรงเป็นรัฐมนตรีไม่น่าจะทำได้นะ ถ้าประเทศที่เจริญแล้วนะเช่นอังกฤษอเมริกา เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่นอะไรคือประเทศที่เจริญแล้วนะที่มีธรรมาภิบาลอ่ะ ผมว่าแบบนี้มันไม่ควรไปแต่งตั้งทนายถุงขนม อ่ะเพราะโดนลบชื่อจากสภาทนายความก็คือการทำผิดจริยธรรมร้ายแรง นะครับนะผมเป็นทนายความผมรู้ถ้าผมโดนลบชื่อก็คือผิดจริยธรรมร้ายแรงก็ไม่น่าจะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็คือไม่น่าจะเป็นรัฐมนตรีในความเห็นของผมนะ นะแต่จะอาจจะไม่เหมือนกับของท่าน ศาลรัฐธรรมนูญก็แล้วแต่ท่านไปอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของกูเฉยๆ นะครับแต่ นะอาจารย์อย่าลืมนะครับที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่ปารีสอ๋อ ใช่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ลอนดอนที่นี่ไม่ใช่วอชิงตันดีซีที่นี่ไม่ใช่โตเกียว อ่า นะครับเออ เออนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน ว่าสิบสี่สิงหาเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ นะ พรรคเราคือพรรคเพื่อไทย นะพรรคเราคือพรรคเพื่อไทยจุกรูเราไม่ใช่พรรคก้าวไกลแต่พรรคก้าวไกลเนี่ยต้องกังวล นะต้องเตรียมตั้งพรรคใหม่ไว้เลยถ้าเป็นถ้าเป็นพรรคก้าวไกลนะแต่ถ้าของเราเนี่ยพรรคเพื่อไทยนี่เป็นไงจุกรูเพราะเราเคยแล้วตบัดสัตว์มาแล้วตบัดสัตว์กับก้าวไกลแล้วก็ นะถีบเพื่อนลงทะเลไปแล้วเราก็มาจับมือกับใครอนุรักษ์นิยมจับมือกับสองลุงเราคุยกับลุงแล้ว ว่าจะดูแลเราตลอดไป นะอ่ารักเธอเสมอ เพราะว่าพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยพอพอพอตบัดสัตว์ปุ๊บเนี่ยไปอยู่ด้วยกันก็ร้องเพลงรักเธอ เสมอ รักเธอ เสมอ หรือไม่ก็เพลงชั่วชั่วนิรันดร นะครับเพราะว่าการมารวมตัวเนี่ยมันเป็นการรวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง เพราะฉะนั้นผมว่าเขาน่าจะตกลงกันเรียบร้อยแล้วความคิดเองนะกูก็คิดไปเองอะนะกูดูหน้าหน้าเศรษฐานี่ยิ้มหวานเลยนะ เออพรุ่งนี้ยิ้มหวานไม่ต้องไม่ไม่ต้องกังวลครับ รอดอืม ดูชื่อพรรคก็รู้แล้ว พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อใครนะครับนะนะครับว่ากันไป อืม นะครับ แท็กซี่หัวร้อนเข้าพบตำรวจสน.สุทธิสารหลังเอามีดฟันหัวผู้โดยสารสาวอ้างถูกคนเจ็บดูถูกเหยียดหยามและปาเงินใส่บอกอยากไปขอโทษคนเจ็บที่โรงพยาบาลเนี่ยคนเราใจร้อน นะใจร้อนนะแต่ถ้าเขาโดนเหยียดหยามจริงๆเขาก็อ้างได้นะคือบันดาลโทสะ มาตราเจ็ดสิบสองเนี่ยผมเปิดให้ดูนะ มาตราเจ็ดสิบสองนะครับเออนะ ผู้ใดบันดาลโทสะโดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมจึงกระทำความผิดต่อผู้ถูกข่มเหงในขณะนั้น ศาลจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้นี่มาตราเจ็ดสิบสองนะ นะพี่เดก็ให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชน นะรายการพี่เดแม่งก็ให้ความรู้ทุกวัน เพราะนั้นถ้าใครมาเหยียดหยามด่าพ่อด่าแม่เราร้ายแรงนะครับต้องร้ายแรงนะ นะครับอืม ก็เป็นข่าวเราใจร้อนชิบหายสมัยนี้คนเรา อาจารย์เดชาพูดได้มันมากอืมนะครับอ่า ถูกต้องทุกประการจุกรูถูกทุกข้อนะ สหรัฐแผ่นดินไหว สี่จุดสี่ โอ้น่ากลัวเว้ย ที่แคลิฟอร์เนียนะ นะครับน่ากลัวครับ ยินดีต้อนรับอ่าอ่า อืม อืม นะครับ อ่า นะครับ ว่ากันไป อืมมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เออช้างป่าได้กินขนมดันรถเก๋งล้อชี้ฟ้าหาของกิน เวลาใครขึ้นไปที่ เขาใหญ่นะครับก็ต้องระมัดระวังช้างนะครับ คาดว่าได้กลิ่นขนมในรถทราบว่าต่อมาตรงนี้เป็นจุดห้ามจอดนะครับก็ห้ามจอดก็อย่าไปจอดนะฮะ ว่ากันไปนะครับสบายๆนะครับอืมมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อ่ะอ่าทางอ่า TikTok เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาทางอื่นก็ว่ากัน อ่าลาไปก่อนทางนั้น ก็เหลือทางอ่า อืม เหลือทางอ่า นะเหลือทาง Facebook กับทาง อ่าอะไรทาง YouTube ไปก่อนนะ TikTok กฎกติกามารยาทอะไรมันเยอะ นะครับเดี๋ยวเราเอาหยุดไปก่อนนะครับ อืมนะครับอ่า อืม <coughs> มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับ นะครับเดี๋ยวดูนะครับสักครู่นะฮะนี่ก็พูดมากี่โมงวะเนี่ย โอ้จะสิบเอ็ดโมงแล้วพี่เดชก็พูดยาวเลยนะ วันนี้นักกีฬากลับประเทศไทยเยอะนะครับดีใจทุกคนครับจันแจ่ม เหรียญทองแดงนักมวยสากล เทนนิสเทควันโดรุ่นไม่เกินสี่สิบเก้ากิโลเหรียญทอง นะครับอ่านะครับ อ๋ออีกเรื่องน่าสนใจมากเลยลืมไปเรื่องตกท่อครับ นะตกท่อขาหักเป็นเดือน สาวเดินตกท่อบริเวณสน.ดุสิตขาหักเป็นเดือนไร้ความรับผิดชอบจากหน่วยงานแจ้งความเรื่องก็ไม่คืบล่าสุดมีการเอาฝาท่อมาปิดไว้นะครับถ้าไม่มีใครช่วยเหลือก็นะมาขอแนะนำด้านกฎหมายกับพี่เดได้นะตกท่อขาหักเป็นเดือน ถ้ายังไม่มีใครให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายก็เรียนเชิญนะ นะครับยินดีให้คำแนะนำด้านกฎหมายนะ นะครับผมก็เคยทำคดีประเภทนี้มาก่อน คดีนี้เนี่ยตามรายงานข่าวว่าไอ้ ไอ้ตกท่อเนี่ยมันเกิดขึ้นในท้องที่ของในบริเวณสน.ดุสิตเพราะฉะนั้นจะเรียกค่าเสียหายนี่ต้องเรียกไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะเขาเรียกว่าพรบความรับผิดทางละเมิดพนักงานเจ้าที่ กรณีเจ้าหน้าที่กระทำละเมิด ในหน้าที่ นะต้นสังกัดก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรับผิด จ้ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีคนให้คำแนะนำด้านกฎหมายก็ฝากนักข่าวฝากพี่น้องประชาชนก็บอกให้เข้ามาติดต่อมาขอคำปรึกษาด้านกฎหมายกับพี่เดได้ เพราะคดีประเภทนี้พี่เดทำมาหลายเรื่องแล้ว นะครับนะพี่เดทำมาเยอะนะครับอืมอ่า นะ นะครับวันนี้ผมก็อยู่สำนักงานทั้งวันนะใครจะเข้ามาก็ได้นะครับ